มา เอาละครับวันนี้ขอกราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาสุ่มกันดีกว่า คุกกี้ตัวใหม่นะ อ๋อคุกกี้รสไมโด ไปดูกันเลยว่าจะสามารถได้ ไอ้เจ้าราชินีแม่มดนี้ได้ไหม คุกกี้แม่มดแห่งความมืดนะ คุกกี้ต้นไม้พันปีนี้ แต่ตัวนี้ก็โอ้โหน่าจะดูเก่งนะ เพราะว่ามันสามารถจัดการดราก้อนแก้วมังกรได้ โคตรเก่ง มีตู้นู่นตู้นั่นตู้นี้เต็มไปหมดเลย โอ้โหมี skin ใหม่ skin เดิมนะอันนี้ ก็มีแค่นี้แหละไปเริ่มกันดีกว่าท่านผู้ชม อืมอันนี้ อันนี้ดูดีนะอันนี้ดูดี มาสุ่มอันนี้ก่อน สิบครั้งไป โอ้โห ดูดีอันนี้ เฮ้ย ตัวแรก โอ้โห ก็คงเป็นตัวไอ้เจ้าเลมอนแบ็คเลมอน มาอีกไหมมาอีกไหมมาโอเคไม่มาละ ได้แรงสองตัวนะไป เอาคุกกี้เซนลิลี่มาเซนลิลี่ โอ้โหพ่อมดมาเลย จะได้ไหมเนี่ย มา มาไหมมาไหมลุ้นก่อนลุ้นก่อนลุ้นก่อนไปลุ้นก่อน เฮ้ยมาว่ะ จะเล่นซอฟเปล่าวะ โอ้โห ตัวเมตาสมัยดึกดำบรรพ์ ไป เอาวันนี้ คุกกี้รสใหม่ตัวใหม่ จอมพลัง ไป ลุ้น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  มาไหมนี่ จะมาไหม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  จะมาไหมจะมาไหมมาไหม ไม่มาว่ะ โอ้ไม่มาไม่มา ดูทรงไม่มา มาอีกมีตั้งสองร้อยเนี่ย มีตั้งสองร้อย
แค่มีพลังก็จะทำตามที่สั่ง
เฮ้ย โอ้โหข้ามไม่ได้เลย อือโหดูดุดันมาก เป็นปีศาจจอมทำลายล้างนี่
สั่งมา เดี๋ยวข้าจะทำให้เอง
อืม เป็นตัวรับคำสั่งหมด โอ้โหดูเท่นะเนี่ย นี่นะเหลืออีกหนึ่งร้อยเก้าสิบหกครั้ง โอ้มาอีกแล้ว โอ้โหได้เศษแสดงว่าน่าจะได้ตัวนี้เยอะอยู่ เพราะว่ามีที่ สุ่มเยอะมาก คุกกี้ระดับ ระดับ epic ตอนนี้ต้องการ <laughs> ต้องการตัวใหม่ โอ้เศษ legendary มา มาแล้วมาแล้วตัวใหม่จอมทำลายล้าง ตัวเดิมแน่นอน นั่น เออดี อัพดาว อัพดาว ดีมาก มาอีก มาอีก โอ้ยมาลุ้นแบบนี้อีกแล้ว โอเค นี่เกลือนะ ไปต่อไปต่อ ถ้าเกลืออีกก็คือจบ เกลืออีกจะได้ไปสุ่มแม่มดแห่งความมืดแล้ว แม่มดแห่งความมืด เกลืออีกไหมวะ สุ่ม skin แล้วถ้าเกลือนะ เฮ้ยไม่เกลือ โอ้โห ไม่เกลือ ตัวเดิม โอ้โห ไม่ใช่ตัวเดิมด้วย โอ้ย ไม่ใช่ฤดูหนาวมาทำไม ไอ้บักเจ๊ มา อยากได้ skin นี้มากอะ โอเค เกลือ แบบนี้น่าจะเกลือแหละ ในเศษมา อืม ไปอีก เกลืออีก เกลืออีก โอ้โห ไม่เกลืออีกแล้ว ไม่เกลืออีกแล้ว แล้วคุกกี้แม่มดแห่งความมืดจะมาไหมนี่ อยากได้คุกกี้แม่มดแห่งความมืดว่ะ มาแล้ว เอาตัวดีๆมานะ ก็ โอ้โห ตัวตกยุคไปนานปี ไม่ไหว ไม่ไหว สุ่มนี้ก่อน skin เลยมา มา เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นไปได้เหรอ มันเป็นไปได้เหรอ คือตัวมันมันปี skin ออกมาเลยว่ะ เฮ้ย เกินไปแล้ว ขอ spoil ก่อนมันออกมา โอ้โห มันเกินไปแล้ว มันเกินไปแล้ว นั่นไง เห็นไหม เห็นไหม ตามบาทตามหมายไว้เลย ดูเอาว่าได้สองอันนะโอ้โห เป็นไงอะ อือหือ ไม่เคยได้นะ โอ้โห เป็นไงล่ะบอกแล้ว ตามที่คาดหมาย อยากได้อะไรได้ สมหวังปรารถนา คนที่ปราศจากลีก เออ นั่นแหละ ได้อีกอันหนึ่ง โอ้โห เป็นไงเฟี้ยวอ่ะ สองอย่างอ่ะ สองอย่าง สองอย่าง เป็นไงอ่ะ โอ้โห คุกกี้ตำนานพันปี ได้สักที โคตรเฟี้ยวอ่ะ เออ ได้สองอันน่ะ เอาดิ เออ เอาดิ ได้สองยันน่ะ เออ วงไว้ก่อน มาเดี๋ยวมาดูก่อนว่า เป็นยังไง skin โคตรเฟี้ยว
เคยได้ยินเสียงกระซิบของต้นไม้ไหม
โอ้โหโคตรเฟี้ยว
ลาวาที่มีสะเก็ดไฟ
โอ้โห อย่างเฟี้ยวนะ
ก็ลุกพล่านในใจของ
แล้วตอนนี้มันอัปเดตเลเวลร้อยแล้วนะท่านผู้ชมทุกคน เลเวลมันเพิ่มขึ้นมาร้อยหนึ่งแล้วนะ ก็ได้สุ่มมารัวๆเต็มไปหมด อ่ะเอาผู้ตื่นทำดีกว่ามา ตรัสรู้ ผู้ตื่นทำได้แรมาก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ไปต่อ เอานี้ก่อนเดี๋ยวมันละลาย ไป มีแต่คนส่งอะไรมาเยอะแยะปวดหัวเนาะ ไปต่อไปต่อ นี่แม่มาลงความมืดอดดิ อดดิวะ ต้องเกลือแล้วอะ ไม่รู้ว่าเกลือหรือเปล่านะไปดูก่อนเกลือโอเคถ้าเกลือสักสองสามครั้ง ก็ถือว่าโชคดีโอเคว่าจะได้สุ่มแม่มดความมืด จะได้ได้อีปีขึ้นถ้ามันเกลือตามสูตรนะ เกลือไหมสองสามครั้งอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งไปเกลืออีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแบบนี้จบเฮแล้วดวงดีมา จบเฮของจริงท่านผู้ชม อุ้ยเซลิลี่มาตอนนี้ ตอนที่อยากได้ไม่เคยมานะ ไอ้ไว้ ไอ้สาวสาวไอ้ อืม คุกกี้พ่อมดมาละ อย่ามาตัวที่มันระดับเกินโอ้โหนั่นไง ว่าแล้วนี่อดแน่ อดแน่ คุกกี้ราชินีน้ำแข็ง อดแน่ ราชินีน้ำแข็งมานะตายตายตายแบบนี้ สุ่มสุ่มมันๆอ่ะวันเนี้ย คลิปนี้สุ่มยาวๆท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ คอมเมนต์ด้วย แต่แร คุกกี้แม่มดแห่งความมืดหมดสิทธิ์วันนี้ หมดสิทธิ์ออกแล้ว หมดสิทธิ์ออกแน่ ไปต่อไปต่อ ต้องเกลือไหม โอ้โหไม่เกลือท่านผู้ชม ไม่เกลือสุ่มทีละครั้งเลย ไม่เกลือแบบนี้ไอ้คุกกี้มดแห่งความมืดทำไงวะ คุกกี้แม่มดแห่งความมืดทำไงเนี่ย มันจะออกมาไหม ไม่ออกคือตามสูตรแน่ สุ่มเลยไหม ต้องมาแล้วคุกกี้แม่มดแห่งความมืดไปครั้งเดียวมาออกเลย นั่นไงนั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้วไม่ออกแน่ จบแน่ จะมีลุ้นไหม โอ้โห โล่งเลยอ่ะ โอ้โห โล่งเลย โล่งเลย บ้าบอคอแตก ซื้อนี่ก่อนนะ อันเนี้ย ซื้อด้วยเพชร ที่สุ่มเนี่ยวะนี่ มาห้าอันเลยหนึ่งหมื่นสองเลยเหรอโอ้โหอย่างแพง โอ้โหหาย เพชรหาย สุ่มนี้ก่อนนี้เผื่อมันเกลืออีก เกลืออีกสวย เกลืออีก ครับอันนี้ก่อน ตัวใหม่อยู่ไหนวะ จอมพลังตัวใหม่นี่
ข้ามีหน้าที่ทำลายและ
ข้ามีหน้าที่ทำลาย คุกกี้แม่มดแห่งความมืดต้องมาแล้วแบบเนี้ยเกลือมากเลย
ทีนี้ก็ทำตามคำสั่งได้มากกว่าเดิมแล้วสินะอยากให้ข้ารับหน้าที่อะไรนะ
อยากให้ข้ารับหน้าที่อะไร เกลือมากต้องมาแล้ว จงออกมาเดี๋ยวปิดนะเดี๋ยวปิดโทรศัพท์ไม่ให้ดูปุ๊บโอเคมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคเปิดมาใหม่ โอ้ย เกลืออะไรขนาดนี้เนี่ย ทีนี้เกลือว่ะประหลาดว่ะ โอ้โหเกลือชิบหายเลย เกลืออะไรขนาดนี้วะ เมื่อกี้ไม่เกลือมันเกลือตอนนี้เนาะเกลือตอนคุกกี้แม่มดแห่งความมืดนะ โคตรแปลกเลย เนี่ยดวงดีแล้วเนี่ย ดูมันทำ ดูมันทำดูมันทำ โอ้โหได้สามตัวไอ้บ้า โอ้โห นั่นไงกูว่าแล้วถ้าเกิดกูสุ่มได้อีกครั้งหนึ่ง ได้แน่นอน เอาใหม่ เกลือไปเลย เกลือแน่แบบนี้ดูทรงแล้วแบบนี้มันเกลือ เกลือเยอะๆดี ให้มันเหลือร้อยหนึ่ง เดี๋ยวไปฟาร์มก่อนนะฟาร์มไอ้ที่สุ่มคุกกี้แม่มดความมืดก่อนแล้วจะมาสุ่มอีกรอบหนึ่ง จะได้หรือเปล่าวันนี้ ดูทรงแล้วมันยากว่ะ ดูทรงแล้วมันยากมากเลย ถ้ามันเกลือครั้งเนี้ยมีหวังโอ้โหไม่เกลือด้วย ครั้งนี้มันต้องได้ตัวดีๆอ่ะอืม มันจะได้หรือเปล่าเนี่ยคุกกี้แม่มดแห่งความมืดเนี่ย โอ้โห ถ้าได้ก็คือเลิกเล่นแล้ว ตัวใหม่หรือเปล่า โอ้ my god โอ้ my god บอกแล้วมันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีอะไรบางอย่างมา มา สุ่มยังไม่รอช้าแล้วตอนนี้ เกลือละ เกลือละ เกลือละแบบนี้ โอ้ไม่เกลือด้วยนะได้สองตัว โอ้โหเนี่ยเกลือของจริง เดี๋ยวจะเศษมา มา เดี๋ยวสุ่มก่อน เดี๋ยวฟาร์มก่อน อัพเลเวลก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ เก็บอันนี้ก่อน เก็บที่สุ่ม อีกรอบนะ มาตรงนี้ต่อ เกลือไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย ทำภารกิจมา ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งพัน บอกเลยว่าไม่มีวันได้แน่ต่อไป เนี่ย เกลือก็เกลือ ไม่เกลือเท่าไหร่นั่นเนี่ย ไม่ค่อยเกลือ นี่ทำภารกิจจริงแล้วนี่ ภารกิจเยอะ ไปต่อ นั่นไงว่าแล้ว อื้อหือ ดวงมันดีดีเนาะ ตู้นี้ดวงมันดีดีเนาะ เกลือไหมเนี่ย ไม่เกลือด้วย ไอ้พวกบ้าบอ โอ้โห นั่นไง เอามาอีกตัวมา จอมทำลายล้าง มา มาเยอะ เบื่อกับมันแล้วน่ะ เอามาเยอะ คุกกี้ก็มาทุนเตมาตรงนี้ โอ้ โอ้ย ไอ้แขมมาได้ไงเนี่ย เกลือไหม ไม่เกลืออีก โอ้โห super epic อีก อื้อหือ ดวงกำลังมาว่ะวันนี้ โอ้โห ได้อีกแล้ว อันนี้จะได้ไหม อันนี้จะได้หรือเปล่า ไป ดวงกำลังขึ้นนะตอนเนี้ย นั่นไง พอมาตู้นี้นี่ชิบหายจริงๆอะ <laughs> โอ้ย ที่ฟาร์มมา ที่ฟาร์มมามันจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย โอ้ย ที่ฟาร์มมา กูเบื่อกับมึงมาก ไอ้สันดาน สันดานจริงๆ สันดานมาก จบกันแค่นี้ก่อนคลิปนี้
สงสัยว่าฉันเป็นอสูรกาย
ไปแล้ว ไอ้พวกสันดาน
There is good in all of us.